สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ เอาพอดีว่างเสาร์นะครับ ตื่นขึ้นมา เห็น สิ่งผิดปกตินะครับกับงัวผม โอ้ เมื่อยเลยนะครับเนาะ คือน้องเข้ากำนะครับ กับบ่ได้ บ่แม่นว่าเป็นอันนั้นนะครับบ่บ่ได้ว่าเป็นตุ่มเป็นหยังคือไอ้ที่ว่าเป็นโรคกำลังฮิตอยู่เดี๋ยวนี้คือโรคอิหยังก็ lumpy skin นะครับ แต่ว่าตัวนี้ เป็นสี หางสีหยกๆแล้วก็นอนแล้วก็เป็นน้ำไหลออกมาเป็นไอ้ออก เป็นน้ำคล้ายๆน้ำน้องๆแล้วก็เป็นแดงๆนะครับคล้ายๆคล้ายๆงัวไอ้ หามันเป็นงัว ออกลูกแล้วอ่ะ อ่านสิเป็นน้ำลักษณะจังซั่นเนาะครับ ผมก็เลยย่านเป็นงัวมันแท้งเนาะครับเพราะว่า เพิ่งผสมได้ วันที่เจ็ดนี่สิครบสามเดือนเนาะครับนี่น้ำเขา น้ำน้ำเขาเป็นลักษณะนี้นะครับออกออกแดงๆแล้วก็เป็นมีขาวๆผสมนะนิดๆนี่ใช่ไหมครับ ลักษณะนี้ผมย่านเป็นแท่งเนาะครับ โอ้โห ผสมกุล่ามไว้บางอย่างดีนะครับ เดี๋ยวๆนี่จะกองเพราะมันนอนนอนสองสามหม่องนอนสองหม่อง โอ้ เซ็งเลยครับเซ็งเลย น้องเข้ากำนะครับ ขึ้นขึ้นเทื่อแรกแล้วบ่ได้ผสม ผ่านไปอีกเป็นเดือนสองเดือนผมมาผสมพอเขาขึ้นรอบสองผมก็ได้ผสมเลย ผสมแล้วก็เงียบไปเลยนะครับ พอตอนผสมผมก็ถ่ายบรรยากาศลงน้อง เข้ากลับนะครับนี่มัน แล้วก็หางเป็นสีหยกหยกว่าเศร้านะครับ ตัวอ่อนอาจจะว่าท่านออกมาหรือจังใดหรือว่ามันอาจจะเป็น นี่ครับมันส่งยกยกหางอยู่บ่เศร้าเห็นบ่ครับ นี่น่าจะเป็น เพราะว่าน่าสิ แท้งแล้วล่ะ หรือว่าอาจสิ ตัวอ่อนอาจสิตายแล้วแต่ว่าแค่บ่ทันได้ขับออกมานะครับเพราะว่าเขายกหางอยู่บ่เซานะครับเขาอาจสิมีอาการอักเสบ แล้วก็ปวดแล้วก็เบ่งเนาะครับ เมื่อยเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ยากอยู่เพราะว่าแล่น เบิ่งไอ้ฉีดยางัว พี่ๆน้องๆญาติๆอยู่นำบ้านเนี่ยครับเพราะว่า ก็โรค lumpy skin ก็เข้ามาแถวบ้านผมแล้วเนาะครับก็ ก็สิวุ่นๆวายๆอยู่คอกผมก็บ่ทันเห็นอาการมีอาการดอกแต่ว่า มาเจอตัวนี้แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> จักสิเป็นสาเหตุอิหยังเด้อครับเพราะว่า แท้งโรคแท้งนี่มันก็เป็นในหลายแนวคือที่ผมเคยเฮ็ดคลิปลงอยู่นะครับเกี่ยวกับโรคแท้งหยังกระโดดโลดเต้นจังซี่แล่นจังซี่หรือว่า ในมดลูกเขาบ่สะอาดจังซี่เขาอาจสิอักเสบนี่คันเป็นพวกไอ้แม่ลูกอ่อนแล้วว่าตัวนี้มันเป็นงัวสาวครับก็บ่น่าสิเป็นพวกมดลูก บ่สะอาดนะครับเพราะว่า ตอนหมอเต่ามาผสมเพิ่นก็ใส่ไอ้ดับเบิลชีทป้องกันพวกยูเรียพลาสมาอยู่นะครับห้าม เกิดมันมีเนาะ เพิ่นก็ใส่ไอ้ดับเบิลชีทอยู่ ตอนผสมก็ได้ หรืออันอีกหนึ่งกรณีหนึ่งที่เป็นแท่งอันแท่งได้อันเป็นแท่งเนาะครับมันก็น่าสิเป็นไอ อันนึงก็อาจจะเป็นคือในตัวเขาเองอาจจะมีโรคแท้งติดต่อจังซี่ก็ได้ในตัวน้องเขากำเองเขาต้องเอาเลือดเอาเลือดไปตรวจเนาะครับ หรืออีกหนึ่งก็ ในน้ำเชื้อพ่อพันธุ์นะครับ ก็อาจจะมีเชื้อแท้งติดต่อจังซี่ตัวเฮาเฮาก็แนวเฮาบ่ฮู้เนาะครับก็คาดการณ์ไปจังซี่ ตัวนี้คือคาดว่าไอ้ คือมันเป็นเป็นไปได้เป็นไปได้เบิดนะครับหรือว่างวดแม่นี่ ที่ขังอยู่นำกันอาจสิ ยามผมสิเอาอาหารมาเกลี่ยมายามแลงๆสิเอาอาหารคนเอาห้ำสิมาให้มันกินนี่ มันสิมักเอาไอ้หัวส้นท้องงัวแม่นี่ เอาเอาหัวนี่เด้อเด้อตำๆมองไอ้ท้องน้องเขากำนี่ครับสิมัก สิเป็นช่วงไอ้ยามสิเกลี่ยอาหารอย่างเดียวนะครับมันบ่มีหยังปกติก็บ่สิก็สิบ่ซนนะครับ คือเขาสิหวงกินเขาอยากกินก้อนหมูเขาสิซนเลย ตำตำตำท้องสินะครับก็อาจจะเป็นสาเหตุให้แท้งได้คือกัน ตัวนี้ก็ ให้มันแท้งดอกว่าแต่ผมผมว่าบ่น่ารอดดอกเพราะว่ามันยกยกหางอยู่บ่เซาเห็นบ่ครับ สิยกหางบ่เซาเลย สิมันได้สองเดือนกว่าสิสิสามเดือนมันสิเจ็ดนี่ครับ วันที่เจ็ดพฤษภานี่ครบสามเดือนนะครับเจ็ดพฤษภาหกสี่นี่นะครับ มันสิครบสามเดือน เซ็งเลยพี่น้องเลย <laughs> คอยละเมียเลยตัวนี้ตัวความหวังเลยนะ <laughs> เพราะว่าผม ง่วงหูยาวผมก็ตามมาอยู่ผมก็บ่ค่อยปล่อย กับแม่นี่ก็ผมคิดว่าผมสิได้งัวเลือดลอยน้องเขาจากโต ที่มาจากคอกเจ้าของเองนะครับเป็นงัวดำเพราะว่าผมมางัวดำ แล้วผมก็เลยเอากุล่ามมาใส่นะครับ บ่มีแนวสิบอกเลยพี่น้องเอ้ย มันเป็นกรณี มันส้นกันแท่งนั่นสิ ก็ ก็สิแก้บ่ยากนะครับผมก็ยามมันผสมรอบต่อไปให้มัน ผ่านรอบแล้วผมก็สิแยกคอกไปอยู่ผู้เดียวเลยจังซี่นะครับจริงๆแล้วผมก็ว่าสิแยกเลยเด้ แต่ว่าแค่ว่าช่วงนี้ก็ยากอยู่บ่มีเวลาเนาะครับต้องเอาเขาไปขังผู้เดียว แล้วก็แม่นี่ก็เพิ่งผ่านรอบไป ผ่านรอบไปวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดว่าหั่นนะครับก็ผ่านรอบมาแล้ว ผสมกับไอ้โนเบิลนะครับผสมรอบที่สองนะครับรอบแรกบ่ บ่บ่ผ่านนะครับ ก็ใส่รอบที่สองเข้าไปหมอตรงมันมาใส่มาซ้ำให้อีก ก็ผ่านไปอยู่รอบก็ก็คิดว่าสิได้แยกกันออกเพราะว่าหันตัวได้ที่ งัวพันธุ์ผสมผมสิเอามาขังใส่กันคอกนี่นะครับสองสามตัวก็สร้างผมเอามาขังที่คอกง่ายๆนี่ ให้เขาอยู่ร่วมกันเพื่อย่ำเป็นเป็นสัตว์เขาสิได้โค้มกันแบบชัดเจนนะครับผมก็เลยเฮ็ดแนวนี้ บัดมันบ่ทันนี่ผมก็ว่ามันมันบ่ได้ส้นแห้งส้นหยังปานใดเนาะครับผมก็เลยขังไว้ร่วมกันไว้อยู่ แต่ว่าหันเป็นลักษณะนี้ก็ ท้องต่อไปก็ ก็ต้องระวังอาจจะเป็นย้อน ส้นกันกระแทกกันก็ได้นะครับตามซุมือซุมือก็อาจจะเป็นให้ แท้งได้คือกันนะครับ ตัวนี้แต่ว่าหันอยากรู้ว่ามันเป็นแท้งติดต่อบ่โรคแท้งติดต่อบ่ในตัวเขาก็ต้องเอาเลือดเนาะครับ ให้หมอมาเจาะเลือดไปตรวจเนาะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างสิยุ่งยากแน่นะครับเพราะว่า เพอปกติพวกพ่อพันธุ์ที่เขาสิรีดน้ำเชื้อนี่ก็ต้องส่งเลือดไปตรวจนะครับตรวจหาโรคหลายๆแนวที่ ที่โรคเขาบ่ให้ที่ไอ้กรมปศุสัตว์เขาห้ามเลยนะครับที่ที่มาไอ้ผลิตน้ำเชื้อเนี่ยต้องตรวจโรคเนาะ แต่ว่างัวแม่นี่ที่ <laughs> เขาก็ บ่ได้ลงทุนถึงขนาดนั้นไปเอาหมอมาเจาะเลือดมาตรวจนะครับมันก็ใช้เวลาหลายมื้อไอ้หลายเพราะว่าสิเป็นเดือนนะครับไปตรวจเทื่อสิฮู้ผลนะครับ ตัวนี้ก็คือสงสัยซื่อนะครับก็ จักสิว่าแนวใดเนาะ หันว่าหาวกระโดดโลดเต้นก็บ่ได้ปล่อยจักเทื่อเลยตั้งแต่ผสมพันธุ์ตั้งแต่ผสมแล้วนะครับสามเดือนสามเดือนแล้วนี่ขังคอกตลอดเลยนะครับ สำหรับน้องเขากำก็ขังโยงสิล่ะปล่อยยางเล่นโยงสิล่ะก็ถือว่า ก็บ่ได้แออัดบ่ได้อิหยังบ่ได้แต่ว่าหามีปัญหาคือแม่นี่ครับน้องเข้าใหม่นี่เพิ่นอาจสิ เอาหัวกระแทกตำเรื่อยย่ำ แต่ก็บ่เคยแลนกระแทกแลนตำแบบส้นแห้งๆเด้ มีแต่เอาหัวกระแทกตำแบบ จังใดหนอ โอ้ เอาคลิปกระทายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำนะครับเพราะว่า อาการงัวท้องสองเดือน นี่ก็คือมันเป็นท้องอ่อนๆอยู่นะครับ ถ้าว่าสิเป็นกรณีแนวอื่นฉีดยามันสิพ่อสิแทงเลยผมก็บ่ทันได้ฉีดยาหยังจักแนวเลยนะครับบ่ทันได้ฉีดยา ฉีดยาพยาธิที่ยังเพราะว่าก่อนสิผสมผมผมก็ฉีดแล้วนะเพราะว่าผมสิไปฉีดฉีดก่อนผสม ยายังผมบ่เคยได้ฉีดเลยนะครับบ่ทันได้ฉีดยาหยังจักแนวเลยงัวแม่นี่นะครับเบิ่งครับยกหางอยู่บ่เซา มื้อนี้ผมก็ต้องเฝ้ารอเบิ่งก่อนว่ามันเป็นอีหยัง ตัวอ่อนโตที่มันอันนี้น่าจะบ่ทันออกนะครับเพราะว่าผมว่ามันก็อาจสิเป็นโตแล้วล่ะอาจจะเป็นมีขามีหยังแล้วมั้งแต่มันสิโตน้อยอยู่นะครับอาจสิซ้ำ กำปั้นจังซี่ก็ได้นะครับ เอามาถ่ายพี่พี่น้องเบิ่งเนาะครับก็ พ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งเอาเนาะครับ มันก็ผิดพลาดได้คือกันเนาะครับงัว เลี้ยงแบบ ขังคอกขังอิหยังสิหรือว่าขังร่วมกันจังซี่ ก็ย่ำส้นกันกระแทกกันมันก็เป็นอุบัติเหตุก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นในตัวเขาจังซี่ก็ได้ ซึ่งผมก็บ่ทันฮู้เนาะครับแต่ว่าก็ ก็ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะก็เป็นว่ายกหางอยู่บ่เซาเลยเนาะสิยกหางอยู่ ก็แสดงว่ามันสิปวดเบ่งแล้วก็อักเสบอยู่เนาะครับ ผมก็สิรอเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนนะครับเนาะ ก็เอาคลิปนี้เอาแค่นี้เนาะครับเนาะถ่ายให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะครับงัวกรณีงัว ท้องอ่อนๆเนาะครับสองถึงสามเดือนมันก็คือคือผมเฮ็ดคลิปลงเนาะครับเนาะเกี่ยวกับ ระวังกับเรื่องพวกเนี่ยแหละครับพวก เรื่องฉีดยาฉีดยาก็บ่ปานใดดอกแต่ว่าหันยามมันกระโดดโลดเต้นแบบให้จับขอซ่องนะครับมันก็สิแทงได้ หรือว่างัวตัวอื่นที่ค้างคอนเหมือนกันส้นกระแทกเนาะครับหรือ อันเป็นฉีดยาย่ำเป็นไข้จังซี่ฉีดยาพวกแก้อักเสบที่มีพวกสเตียรอยด์นะครับพวกไอ้ ยาตระกูลพวกเด็กซ่าเมทาโซนอย่างพวกนี้มันมันสิเฮ็ดให้งัวแท้งได้นะเพราะว่ามันมีสเตียรอยด์นะครับ หรือเนี่ยก็เป็นโรคแท้งติดต่อนะครับก็พวกหมู่นี้ก็รักษาบ่ได้นะครับพวกโรคแท้งติดต่อนี่มันมียาแก้นะครับ ก็เอาพ่อพี่น้องผู้เลี้ยงงัวคือว่าสิซื้องัวตัวแพงๆเนาะครับ อันเป็นไปได้อันละเอียดอันนี้เรียกก็ต้องจริงๆแล้วนำฟาร์มเนี่ยเขาเขาตรวจอยู่แล้วนะครับพวกงัวนี่เขาเขาตรวจเลยนะครับ ตรวจพวกโรคแท้งติดต่อพวกอันนี้นะครับมันก็ก่อนเพื่อความมั่นใจเนาะครับ เอาคลิปนี้ก็เอาแค่นี้เนาะครับเนาะขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้นำด้วยครับเด้อผู้ใดบ่ทันกดติดตามช่องบ้านไอตะวัน ครับหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะครับผู้ไอ้ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็โรคภัยไข้เจ็บก็มาหลายอยู่นะครับพวกโรค lumpy skin นะครับก็เป็นโรคเกี่ยวกับ เป็นตุ่มไปยังขึ้นน้ำโตนะครับกับพี่น้องก็ เบิ่งคลิปที่ผมลงล่าสุดบางหันเนาะครับเนาะกดเข้าไปตรงวิดีโอแล้วก็ไปกดไอ้ตรงล่าสุดของผมก็ลงเบิ่งอยู่นะครับเกี่ยวกับ การป้องกันหรือว่าการ รักษารักษาก็คือรักษาตามอาการมันแหละครับ เมื่อวานก็ไปฉีดยาไอ้งัวซุ่มพี่ๆน้องนะครับ <laughs> อยู่วัดมือเลยเมื่อวานเนี่ยก็เป็นลายตัวแห้งครับแถวบ้านผม บางคอกก็เป็นเบิดคอกเลย สามสี่ตัวห้าตัวสิแล้วก็บางตัวกำลังสิเริ่มก็จะฉีดแก้แพ้แก้ยังไว้นะครับ ฉีดยาพยาธิไปก็มีนะครับบางตัวที่อาการวันออกนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็เอาแค่นี้เนาะครับยาวแล้วนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ